บรรยากาศวันนี้นะคะ ฟ้ามืดนะคะ กำลังตั้งขบวนแห่นะคะ มีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกด้วยนะคะ เริ่มขยับขบวนแล้วนะคะ นักเรียนโรงเรียนของเรามีจำนวนไม่ค่อยเยอะนะคะ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสเนาะค่ะ เราพูดอะไรลึกไม่ได้เยอะไม่ได้เนาะค่ะ ประมาณร้อยกว่านะคะ นั่งบนรถคือน้องอนุบาลนะคะ <laughs> มีคุณครูนั่งไปด้วยเนาะค่ะ มีพี่ๆคอยดูแลน้องๆด้วยนะคะ <laughs>
ฟังมือวิดีโอนะ ลำค่ะลูกสาวหนึ่งสองสาม ลำหน้าเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> น้องอนุบาลนะคะ บ่รู้ว่าเสียงอันนี้ซาวด์ดนตรีนี่สิผิดติดลิขสิทธิ์บ่เนาะค่ะ แต่ก็ลองถ่ายดูนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ <laughs> ถ้าติดก็บ่รู้ว่าสิว่าจั่งใด